fifty-eight percent, eighty-six. thirty-nine, two thousand five, dot. two thousand sixteen. Shadows, nineteen seventy-eight, one hundred thousand, two hundred forty thousand, eighty thousand, three, seven, eighty thousand, thirty-three thousand, nineteen seventy-eight, three, two thousand eleven, two thousand eleven, three, one, four hundred seventy-five thousand, eighty thousand, four hundred seventy-five thousand, one, twenty twenty-three, dot.
Four.
Three. โทรศัพท์รวมถึงบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอแต่พบว่าไม่มีสิ่งใดถูกใช้งานตั้งแต่วันที่เธอหายตัวไป เมื่อถามไบรอันว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าในวันที่หนึ่งมกราคมเขาขับรถไปบ้านแม่ของเขาที่เมืองสวอมสคอตแต่หลงทางและพบว่าตัวเองหลงทิศนักสืบไม่เชื่อเรื่องนี้แม้ว่ามันจะดูสมเหตุสมผลบ้างพวกเขาคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติจึงขอหมายค้นบ้านของทั้งคู่ที่นี่พวกเขาพบหลักฐานที่น่าตกใจที่ช่วยให้เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นมีเลือดติดอยู่ที่ใบมีดของมีดที่พบในชั้นใต้ดินของบ้านและยังมีเลือดบนพื้นตอนนี้เมื่อมีหลักฐานใหม่พวกเขาตรวจสอบเรื่องราวของไบรอันว่าเขาเดินทางในวันนั้นและพบว่าเขาโกหกเขาไม่ได้ไปบ้านแม่ของเขาเพราะเขาใช้เวลาอยู่ที่โฮมดีโปที่นั่นเขาซื้อของมูลค่าประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เช่นไม้ถูพื้นและเทปท่อคุณอาจเดาได้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น มีการรายงานไฟไหม้ที่บ้านของครอบครัวเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่ หก มกราคมเพียงไม่กี่วันหลังจากการค้นหานักดับเพลิงถูกส่งไปที่เกิดเหตุเมื่อตำรวจมาถึงพวกเขาพบบ้านกำลังไม่โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพราะไบรอันและลูกทั้งสามคนออกมาได้อย่างปลอดภัยสาเหตุของไฟไม่ถูกสอบสวนแต่พบว่าไม่น่าสงสัยอย่างไรก็ตามมันดูเหมือนเป็นเรื่องที่สะดวกเกินไปไบรอันถูกจับได้ว่าโกหกเกี่ยวกับที่ที่เขาอยู่ในวันที่อันนาหายตัวไปเขาอยู่ที่โฮมดีโปไม่ใช่บ้านแม่ของเขา เขาถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาให้ข้อมูลเท็จแก่ผู้สอบสวนเขาปฏิเสธที่จะให้ความร่วมมือและให้ข้อมูลเพิ่มเติมจึงถูกตั้งวงเงินประกัน ห้าแสน ดอลลาร์แต่สิ่งเลวร้ายยิ่งกว่านั้นกำลังจะมาหลักฐานที่เลวร้ายที่สุดถูกพบเมื่อตำรวจตรวจสอบกองขยะห่างจากบ้านครอบครัวประมาณหนึ่งชั่วโมงพวกเขาพบถุงขยะที่เต็มไปด้วยเลือดรวมถึงเลื่อยตัดโลหะและขวานที่ถูกทิ้งอีกสิ่งที่พบคือพรมและอุปกรณ์ทำความสะอาดเริ่มชัดเจนว่าไบรอันไม่ใช่คนที่เขาอ้างว่าเป็น หลังจากถูกจับกุมไบรอันวานชีบอกว่าในวันที่อันนาหายตัวไปเขาไปที่ร้าน ซี วี เอส และ Whole Foods ในสวอมสคอตอย่างไรก็ตามตำรวจไม่พบภาพจากกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานอื่นที่ยืนยันเรื่องนี้เขายังคงยืนยันว่าไม่มีความผิดมีการตั้งข้อหาเพิ่มเติมต่อเขาในวันที่ สิบแปด มกราคม ซึ่งรวมถึงการฆาตกรรมและกำจัดศพของภรรยาเมื่อการสืบสวนดำเนิน ต่อไปนักสืบพบการค้นหาทางอินเทอร์เน็ตที่น่าตกใจบน iPad ของลูกชายเขาพวกเขาบอกว่าไบรอันใช้แท็บเล็ตนี้เพราะคิดว่านักสืบคงไม่มีเหตุผลที่จะตรวจสอบอุปกรณ์ของลูกคำค้นหาบางคำรวมถึง ศพเริ่มมีกลิ่นเมื่อไหร่ วิธีที่ดีที่สุดในการกำจัดศพ สามารถตั้งข้อหาได้โดยไม่มีศพหรือไม่ และสิบวิธีในการกำจัดศพถ้าจำเป็นจริงๆ ไบรอันยืนยันว่าเขาไม่มีความผิดแม้จะเผชิญกับหลักฐานทั้งหมดนี้ คดีของไบรอันได้รับผลกระทบมากขึ้นเมื่อมีการเปิดเผยว่าเขาเคยข่มขู่อันนาอย่างรุนแรงในปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่เธอเลิกกับสามีคนแรกมาร์คนิป มาร์คนิปและก่อนที่พวกเขาจะแต่งงานเขาบอกเธอและเพื่อนของเธอทางโทรศัพท์ว่าเขาจะฆ่าพวกเขาโดยนักสืบไม่ทราบเหตุผลเพื่อนๆขอให้อันนาดำเนินคดีกับเขาแต่เธอปฏิเสธหนึ่งปีต่อมาพวกเขาแต่งงานกันซึ่งฉันคิดว่าน่าทึ่งมากฉันนึกภาพไม่ออกว่าการสนทนานั้นจะเป็นอย่างไรหรืออันนาจะก้าวข้ามการข่มขู่ที่ร้ายแรงเช่นนั้นได้อย่างไรแต่ฉันเดาว่าทุกคนมีมุมมองของตัวเอง กลับมาที่คดีนี้มีข้อผิดพลาดในบันทึกของตำรวจเกี่ยวกับการแจ้งว่าอันนาหายตัวไปบันทึกระบุว่าหัวหน้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของทิตแมนสปายเป็นผู้แจ้งตำรวจเมื่ออันนาไม่มาทำงานตามกำหนดคนนี้โทรหาไบรอันและตกใจเมื่อรู้ว่าเขายังไม่ได้แจ้งความคนหายแต่บันทึกของตำรวจระบุว่าบริษัทและไบรอันแจ้งความคนหายพร้อมกันซึ่งไม่เป็นความจริงตำรวจรู้เรื่องนี้แน่นอนแล้วทำไมเอกสารถึงระบุเช่นนั้นตามที่ทนายของไบรอันกล่าวเขาเป็นคนโทรหาบริษัทเมื่อติดต่ออันนาไม่ได้ซึ่งหมายความว่าพนักงานที่พูดเรื่องนั้นอาจโกหกหรือผิดพลาดไบรอันและทนายของเขากล่าวว่าบริษัทไม่ได้แจ้งตำรวจจนกว่าไบรอันจะบอกว่าอันนาหายตัวไปแต่สิ่งนี้ไม่เป็นความจริงอย่างชัดเจนฝ่ายจำเลยขอให้ปล่อยตัวไบรอันด้วยเงินประกัน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์โดยระบุว่าในแมสซาชูเซตส์บุคคลไม่สามารถถือว่าเสียชีวิตได้อย่างน้อยเจ็ดปีเพราะไม่มีกฎหมายห้ามการหายตัวไปโดยเจตนาพวกเขายังกล่าวว่าไม่พบศพแม้จะค้นหาอย่างละเอียดและไม่พบแรงจูงใจหรืออาวุธแต่ฝ่ายอัยการโต้แย้งอย่างรวดเร็ว อัยการกล่าวว่าไบรอันเริ่มสงสัยอันนาในเดือนธันวาคมเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอจะหายตัวไปเพราะเขาคิดว่าเธออาจมีคนอื่นเขากลัวเรื่องนี้มากจนเริ่มดูหน้าอินสตาแกรมของเพื่อนชายของเธอเขาแน่ใจว่าเธอกำลังวางแผนจะทิ้งเขาเขาบอก แม่ของเขาเกี่ยวกับสถานการณ์และเธอแนะนำให้จ้างนักสืบเอกชนซึ่งเขาทำแม้ว่าไบรอันคิดว่าเธออาจนอกใจแต่ตัวแทนไม่พบหลักฐานใดๆเขาคิดว่ามันเป็นเพียงจินตนาการของไบรอันนอกจากนี้อัยการกล่าวว่าอันนาบอกเพื่อนคนหนึ่งว่าเธอกำลังคิดจะยุติการแต่งงานเมื่อเรื่องภาพวาดแอนดี้วอร์ฮอลถูกเปิดเผยแต่เธอไม่เคยตัดสินใจได้แน่นอนเพื่อนอีกคนบอกนักสืบว่าอันนาอารมณ์เสียมากในงานเลี้ยงอาหารค่ำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเพราะเธอแน่ใจว่าไบรอันจะต้องติดคุกเพราะโกหก เธอยังกล่าวว่าเธอจะทิ้งเขาและย้ายไปวอชิงตันพร้อมลูกทั้งสามคนหากเขาติดคุก เรื่องซับซ้อนขึ้นเมื่อพบว่าอันนามีความสัมพันธ์กับชายอีกคนเขาบอกว่าพวกเขาแค่เดทกันไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางกายชื่อของเขาไม่ถูกเปิดเผยและเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคดีเขายังบอกว่าเขาใช้เวลาวันขอบคุณพระเจ้ากับอันนาในดับลินถ้าฉันเป็นไบรอันฉันจะขอเงินคืนจากนักสืบเอกชนคนนั้นจากนั้นมีเรื่องประกันชีวิตของอันนามูลค่า สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์โดยระบุให้ไบรอันเป็นผู้รับผลประโยชน์เพียงคนเดียวหากไบรอันฆ่าอันนาจริงเขาจะได้เงินจำนวนมากแต่ฝ่ายจำเลยกล่าวว่าไบรอันมีเงินมากอยู่แล้ว และเงินประกันไม่น่าจะสร้างความแตกต่างในด้านการเงินของเขาพวกเขากล่าวว่าไบรอันไม่ได้ต้องการเงินจากประกันจริงๆดังนั้นแนวคิดที่ว่าเป็นเหตุผลที่เธอหายตัวไปจึงไม่น่าเชื่อถือ ต่อไปอัยการพิจารณาการค้นหาทาง Google ที่พบใน iPad ของลูกชายตามที่พวกเขากล่าวนี่เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าไบรอันวางแผนอาชญากรรมล่วงหน้าหรือกำลังหาวิธีกำจัดร่างของอันนาหลังจากที่ทำไปแล้วพวกเขายังพบว่าเขาค้นหาคำเช่นเลื่อยตัดโลหะที่ดีที่สุดสำหรับการตัดแยกชิ้นส่วนและสามารถระบุศพที่มีฟันหักได้หรือไม่ไบรอันถูกพบในกล้องวงจรปิดว่าซื้อพรมอุปกรณ์ทำความสะอาดผ้าห่มชุดทีเวกและขวานที่โฮมดีโปในร็อกแลนด์เขาเดินออกจากโฮมดีโปพร้อมของเหล่านี้บนหลังโดยไม่มีใครมองซ้ำไม่ว่าจะถูกสอบสวนหรือไม่ นี่เป็นจำนวนของที่ดูแปลกสำหรับใครก็ตามนักสืบยังกล่าวว่ากล้องวงจรปิดในเมืองอบิงตันและบร็อกตันจับภาพไบรอันทิ้งถุงขยะขนาดใหญ่กว่าโลที่คอมเพล็กซ์ห่างจากบ้านครอบครัวประมาณ สี่สิบห้า นาทีโดยรถยนต์น่าเสียดายที่ถุงขยะเหล่านั้นไม่เคยถูกพบอีกเพราะถูกเผาโดยคนงานกำจัดขยะแต่ในวันเดียวกันเขาค้นหาคำว่าผมบนศพเกิดอะไรขึ้นและโซดาไบคาร์บอเนตสามารถปกปิดกลิ่นเหม็นหรือทำให้ดีขึ้นได้หรือไม่แต่ฝ่ายจำเลยกล่าวว่าการค้นหาเหล่านี้ไม่ช่วยคดีต่อลูกความของพวกเขาเพราะเขายังค้นหาคำว่าวิธีตั้งบริษัทการกุศลเพื่อบริจาคเงินรางวัลลอตเตอรี่โดยไม่ต้องเสียภาษีพวกเขากล่าวว่าเนื่องจากเขาไม่เคยถูกลอตเตอรี่หรือตั้งบริษัทการกุศลการค้นหาเหล่านี้ไม่สามารถพิสูจน์ว่าเขาทำสิ่งเหล่านั้นได้นี่เป็นประเด็นที่ดีแต่ตำรวจกลับมาพร้อมหลักฐานเพิ่มเติมจากคำค้นหาอื่นๆที่ไบรอันทำเช่นวิธีผสมแอมโมเนียต้องหายตัวไปนานแค่ไหนถึงจะถือว่าเสียชีวิตวิธีทำความสะอาดที่เกิดเหตุอาชญากรรมและ วิธีกำจัดชิ้นส่วนร่างกาย เขายังค้นหาคำเช่น วิธีถอดซิมการ์ดออกจากโทรศัพท์ ชื่อบริษัททำความสะอาดที่เกิดเหตุ วิธีตรวจจับเลือดที่เกิดเหตุ และวิธีล้างคราบเลือดออกจากคอนกรีต เมื่อถูกสอบสวนเกี่ยวกับการค้นหาเหล่านี้ไบรอันโทษลูกชายของเขาอย่างโง่เขลาเพราะแท็บเล็ตเป็นของเด็กแต่เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่าเด็กวัยหกขวบจะค้นหาคำเหล่านี้ได้อย่างไรโดยไม่สะกดผิดเลยนี่เป็นคำถามที่ไบรอันตอบไม่ได้ นักสืบสอบถามไบรอันเกี่ยวกับการค้นหาที่ทำในรถวอลโว่ของเขาซึ่งมีเบาะพับลงและบุด้วยพลาสติกด้านในเมื่อตรวจสอบอย่างละเอียดพวกเขาคิดว่าเขาเพิ่งดูดฝุ่นพรมไม่นานหลังจากการค้นหาเขาไปที่บ้านแม่ของเขาในสวมสคอตและทิ้งถุงขยะสิบใบในถังขยะที่คอนโดของเธอตำรวจพบอุปกรณ์ทำความสะอาดเลื่อยตัดโลหะผ้าขนหนูและใบเสร็จสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ในถุงเหล่านี้แต่สิ่งที่ทำให้ตกใจที่สุดคือของใช้ส่วนตัวของอันนาถุงมีนาฬิกาเฮอร์มิสกุญแจรถเสื้อโค้ทกระเป๋าพราดรองเท้าบูทที่เธอสวมครั้งสุดท้าย และชิ้นส่วนของสร้อยคอของเธอโดยรวมแล้วสิ่งของเหล่านี้เป็นหลักฐานที่เลวร้ายมาก บ้านถูกค้นหาอีกครั้งและพบหลักฐานเปื้อนเลือดเพิ่มเติมรวมถึงมีดเปื้อนเลือดในชั้นใต้ดินการทดสอบ ดี เอ็น เอ บนชุดทีเวกที่เขาซื้อแสดงให้เห็นว่ามีร่องรอย ดี เอ็น เอ ของอันนาแต่ฝ่ายจำเลยกล่าวว่านี่ไม่เพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าไบรอันฆ่าเธอเพราะการจับคู่ ดี เอ็น เอ ไม่สมบูรณ์มีล้านวิธีที่ ดี เอ็น เอ ของเธออาจติดอยู่ที่ชุดนั้นจากนั้นมีเรื่องที่ไบรอันยังถูกกักบริเวณในบ้านเพราะถูกสงสัยในคดีฉ้อโกงงานศิลปะเขาได้รับอนุญาตให้พาลูกไปโรงเรียนแต่ต้องอยู่บ้านตลอดเวลาเมื่อพบภาพจากกล้องวงจรปิดว่าเขาซื้อของในร้านต่าง ฮ่าฮ่า ชัดเจนว่าเขาพร้อมที่จะฝ่าฝืนเงื่อนไขการกักบริเวณเพื่อปกปิดสิ่งที่เขาทำซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่ทำตามปกติ ศาลกล่าวว่าไบรอันพยายามปกปิดร่องรอยมากกว่านั้นพวกเขาชี้ไปที่อีเมลที่ไบรอันส่งถึงตำรวจโคแฮสเซตโดยระบุว่าอันนาถูกลักพาตัวและเธอทำพลาดอีเมลนี้ไม่เคยอธิบายเพิ่มเติมและบอกว่าอันนาจะไม่ถูกพบอีกเว้นแต่จะมีการจ่ายเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์อีเมลไม่ได้ระบุว่าจะส่งเงินไปที่ไหนและไบรอันไม่เคยส่งหรือรับอีเมลเพิ่มเติมซึ่งดูแปลกมากในกรณีการลักพาตัวจริงฉันคิดว่ามันดูเหมือนการหลอกลวงที่วางแผนมาไม่ดี เมื่อการพิจารณาคดีดำเนินต่อไปบัญชีธนาคารของไบรอันค่อยๆลดลงเพราะเขาต้องจ่ายค่าทนายที่สูงมาก เมื่อเขากลายเป็นคนยากจนเขาไม่สามารถจ้างทนายส่วนตัวได้อีกต่อไปทนายของเขาจึงลาออกและศาลแต่งตั้งทนายใหม่ให้ซึ่งทำให้สถานการณ์ของเขาแย่ลงแต่ดีขึ้นสำหรับฝ่ายอัยการเนื่องจากเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม คดีนี้ยังไม่สิ้นสุดเมื่อสารคดีนี้ถูกสร้างแต่ฉันคิดว่าเราทุกคนรู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรสำหรับไบรอันเขาดูเหมือนกำลังสิ้นหวังเขาเริ่มขโมยเงินจากคนใกล้ชิดโดยเฉพาะจากพ่อของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว ครอบครัวของไบรอันโทรแจ้งตำรวจในปี สองพันยี่สิบสาม ว่าเขาทำลายพินัยกรรมของพ่อก่อนถูกจับกุมพวกเขายังบอกว่าเขาเข้าไปในบ้านและเริ่มขโมยของมีค่าเพื่อนำไปขายฉันไม่รู้ว่าทำไมครอบครัวของเขารอคอยนานขนาดนั้นกว่าจะแจ้งความไทม์ไลน์ของบางเหตุการณ์อาจคลุมเครือเมื่อคดีถูกสื่อหลายสิบแห่งรายงานแต่ฉันคิดว่าเขาทำลายพินัยกรรมของพ่อภายในไม่กี่วันหลังถูกจับกุมเพราะการกล่าวถึงพินัยกรรมที่หายไปครั้งแรกมาจากวันที่ สิบ มกราคม และไบรอันถูกจับในวันที่ แปด มกราคม ไม่ว่าจะอย่างไรไบรอันถูกกล่าวหาว่าขโมยของหลายอย่างรวมถึงรถยนต์ของพ่องานศิลปะพรมและเครื่องประดับเขายังพยายามขายบ้านของพ่อแต่ไม่สำเร็จเพราะยังจดทะเบียนในชื่อพ่อครอบครัวขอให้เขาระบุรายการสิ่งของที่ขโมยไปแต่เขาบอกว่าไม่สามารถทำได้เพราะอยู่ในคุกซึ่งน่าขบขันแต่ไม่ใช่ในทางที่ดีคดีนี้ยืดเยื้อและสุดท้ายครอบครัวของเขายกเลิกข้อกล่าวหาเพราะไม่มีความคืบหน้าและคิดว่าเสียเงินเพิ่มเพื่อตามหาของที่หายไปนั้นไร้ประโยชน์เพราะของเหล่านั้นน่าจะหายไปแล้วและอาจไม่พบอีก พวกเขาคิดว่าค่าใช้จ่ายทางกฎหมายและความเครียดจะมากกว่ามูลค่าของสิ่งของ พวกเราส่วนใหญ่คิดว่าชัดเจนว่าไบรอันฆ่าอันนาแต่เขายืนยันว่าไม่มีความผิดและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหลังจากที่เธอออกไปขึ้นเครื่องบินในวันปีใหม่สำหรับลูกทั้งสามของทั้งคู่เพื่อนของอันนาขอให้รัฐให้เด็กๆอยู่ด้วยกันและให้อยู่กับเพื่อนในครอบครัวหลังจากไบรอันถูกจับกุมเด็กๆอยู่กับแม่ของเขาแต่ต่อมาถูกย้ายไปอยู่ในความดูแลของรัฐซึ่งน่าเศร้ามากนอกจากนี้พวกเขากล่าวว่าการแยกเด็กๆจะทำให้สถานการณ์แย่ลงและจะดีที่สุดถ้าพวกเขาอยู่ด้วยกันกับคนที่ห่วงใย รัฐตอบว่ามีนโยบายพยายามให้พี่น้องอยู่ด้วยกันเว้นแต่มีเหตุผลที่ต้องแยกเด็กคนใดคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนไม่ใช่กรณีนี้ สิ่งที่ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้คือไม่มีใครรู้ว่าเด็กๆอยู่ที่ไหนและรัฐไม่สนใจว่าพวกเขาจะถูกส่งไปที่ใดนั่นคือสิ่งที่ฉันคิดแต่ฉันยอมรับว่าฉันมีอคติเมื่อเด็กๆมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะฉันเกลียดที่ระบบกฎหมายดูเหมือนปฏิบัติต่อเด็กๆที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังสุดท้ายมีหลายสิ่งที่เราไม่รู้เกี่ยวกับคดีนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือลูกๆของไบรอันจะต้องเรียนรู้สิ่งที่เขาทำกับครอบครัวของพวกเขาเรื่องราวของอันนาจบลงอย่างน่าเศร้าเธอได้รับบาดเจ็บแล้วและไม่ว่าสิ่งที่ ไบรอัน อาจทำกับเธอจะไม่สามารถย้อนกลับได้แต่ความเจ็บปวดที่เด็กๆเหล่านี้ต้องเผชิญตอนนี้มันทนไม่ได้และกำลังเกิดขึ้นมันบอกอะไรได้มากว่าไบรอันยังคงปฏิเสธความผิดและยืดเยื้อคดีโดยไม่แสดงความเสียใจหรือแม้แต่ความเศร้าเกี่ยวกับการหายตัวไปของอันนามันทำให้คุณสงสัยว่าเด็กๆของเขาจะสามารถให้อภัยเขาที่พรากแม่ของพวกเขาไปได้หรือไม่ผู้ที่รักพวกเขามากกว่าคนอื่นและจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขามีความสุขตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือรอดูว่าไบรอันวานชีจะถูกตัดสินอย่างไรฉันหวังว่าเด็กๆจะปลอดภัยนี่คือจุดจบของคดีวันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่านี่น่าสะพรึงกลัวอย่าลืมกดสมัครสมาชิกเพื่อรับชมคดีอาชญากรรมที่แท้จริงเพิ่มเติมขอบคุณที่รับชมและเจอกันในวิดีโอหน้า